เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านมือสองสภาพดีพร้อมอยู่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเท่านั้นนะครับ นะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่อาศัยนะครับมีทุกอย่างครับ มาแต่ตัวกับเสื้อผ้าครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะครับอยู่สามเรือนนะครับบางปะอินบางปะอินก็อยู่อยุธยาครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับตัวบ้านก็รีวิวดูตามรูปไปเรื่อยๆนะครับแต่ละห้องละห้องครับตัวบ้านสภาพดีนะครับไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรมไม่เปื้อเปื้อนตามรูปนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นห้องครัวครับ ด้านพื้นที่ห้องครัวนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับเป็นแปลงมุมด้วยครับโปร่งโล่งสบาย สนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ ภายในตัวบ้านสวยงามครับมุ้งลวดเหล็กดัดมีครบครับ มีผ้าม่านให้ด้วยครับก็คือ มาแต่ตัวกับเสื้อผ้าพอครับเข้าอยู่ได้เลยหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ